อยากอัดคลิปนี้ไว้ฝากบอกกับตัวเองในอนาคตว่า กว่าจะมาเป็นฉันวันนี้ที่ยิ้มรับ นั้นชนะ มันจริงเลยทีเดียว จริงๆ เวลามันผ่านไปเร็วมาก ชีวิตคนเราก็สั้นลง บางทีเมื่อเดือนที่แล้วเจอกัน พอมาอีกทีนึง เอาจากโลกนี้ไปซะละ เพราะฉะนั้นหาความสุขให้ตัวเองเต็มที่นะคะ อีกไม่นานเราก็จากโลกนี้ไปละ หาความสุขให้เร็ว อยู่กับความทุกข์ให้น้อยที่สุด ถ้าเป็นไปได้ก็ปล่อยผ่านกับความทุกข์ เป็นกำลังใจให้แกเสมอนะ